นามิเซ่พี่ไม่เคยเล่นแบบนี้พี่กลัวนามิเซ่พี่กลัวอุ้ยนามิเซ่พี่เจอไก่กลางคืนกำลังจะมาเอ็งทำอะไรอ่ะ
ตกปลาอยู่พี่
แล้วได้ปลาไหม
เอาเฮ้ย
<laughs> ไปมืดแล้วกลัวมืดแล้วกลัวกลัวเอาสว่างแล้ว มืดแล้วเฮ้ยกลัวกลัวกลัวเอาสว่างแล้ว เฮ้ยมืดแล้วกลัวกลัวสวัสดีน้องกระต่ายอยู่มืดๆคนเดียวเหงาไหม กระต่ายไปไหนแล้ววะเมื่อกี้กระต่ายเขาน่ารักอะ เอาไก่ด้วยแล้วกันนี่ไงไก่เนี่ย เจ้าวะล่ะก็มาดิอย่าเดินหนีดิเก่งจริงก็เข้ามาดิเป็นแค่หมาป่าเข้ามาเหอะไม่ได้กลัวอยู่แล้วฉันหิวฉันหิวบลูเบอร์รี่ฉันหิวเหลือเกิน
ว่าว่าว่า
พี่หิวเทนพี่หิว
เอ
<laughs>
อ
โอ้โอมานี่มา ฟังเพลงเดิมๆที่เรารู้จัก
สุดยอดไปเลย
พี่หิวเทนพี่หิว <laughs> อุ้ยเชี่ยเอาถังน้ำมันมาให้แล้วน้องเอาไปไปเติมไฟไปเติมไฟได้แล้ว เทนพี่หิวเทนเทนพี่หิว <laughs> อันนี้มันคือตัวอะไรอะเอกพี่เดี๋ยวพี่ย่างให้มันต้องย่างใช่ไหม
แคมป์ไฟอยู่นี่พี่ เอา
<laughs> ฝนตกเอก ฝนตก ฝนตกหน้าคนรักเก่ามันเก่าจน หากคุณกำลังมองหาสัตว์เลี้ยงสุดอโบเบติลต้นไม้สุดอารามิลคาร์บอเนตนึกถึงดีดิช็อปลิงก์หน้าโปเนอร์